แฟนนางงามฮือฮาหนักมากค่ะ เมื่อสาวเจสซี่เดอะเฟซค่ะ ออกมาประกาศข่าวดี ว่าเตรียมตัวลงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม แถมเจ้าตัวยังออกมาเผยสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงเลือกลงเวที MUT ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับเหล่าบรรดาแฟนนางงามเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อล่าสุดค่ะ สาวเจสซี่ชูเทอร์หรือว่าเจสซี่เดอะเฟซค่ะ ได้มีการออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ถนนสายนางงาม จะลงประกวดเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพเซตลงในอินสตาแกรมค่ะ พร้อมกับข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยประมาณว่า Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ฉันตื่นเต้นมากที่จะประกาศการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตของฉัน ฉันตระหนักถึงความท้าทายที่กำลังจะได้เผชิญ มันไม่ง่ายเลยกับการตัดสินใจ แต่ฉันพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็น และที่สำคัญที่สุดคือตัวฉันเอง ฉันคาดหวังว่ามันจะสนุกและก็ตื่นเต้น แต่ต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ดังนั้นฉันจึงดีใจที่จะได้มี แฮชแท็ก เจ็ดสี่ Family ทุกคนอยู่กับฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดที่ฉันได้รับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ฉันหวังว่าฉันจะทำให้พวกคุณภูมิใจได้นั่นเองค่ะ นี่เป็นการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของสาวเจสซี่ค่ะ ล่าสุดสาวเจสซี่ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนนางงามผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเองค่ะ งานนี้เจ้าตัวได้มีการออกมาตอบคำถามด้วยว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาลงมิสยูนิเวิร์สและทำไมถึงเลือกที่จะมาลงในปีนี้นั่นเองค่ะ ไปฟังคำตอบจากสาวเจสซี่กันเลยค่ะ
คือรู้สึกว่าปีนี้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มี identity หลักของตัวเองที่มั่นคงพอ รู้ว่าเจสซี่เชื่อมั่นในอะไร ไม่เชื่อมั่นในอะไร อยากนำเสนอแนวคิดไหน แล้วก็อยากให้คนมองประเทศไทยเป็นอะไร อยากนำเสนอตัวเจสซี่ยังไงที่ไปพร้อมกับประเทศไทยด้วยอะคืออยากให้คนต่างชาติมองเข้ามาว่า this is a new generation, a new light to our country แล้วก็ standard ของนางงามเมืองไทยก็ไม่แพ้ทั่วโลกค่ะ ก็เลยคิดว่าปีนี้แหละ รู้สึกว่าพร้อมเท่าที่จะพร้อมแล้ว แล้วก็ความกลัวยังมีอยู่นะ เราไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหนูเชื่อว่าถ้าเราไม่กลัวอะไรหรือ if something doesn't if you're not fearful of something, you don't want it enough and it doesn't mean enough to you. um therefore fear is a good thing, but to overcome it is something even greater. So I really think this is the time to do so. อยากทำอะไรกลับไปเพื่อประเทศเราด้วยว่าเรามีอะไรที่เราจะต้องทำอีกเยอะมากเลย และอยากนำเสนอตัวเองในเวทีที่ที่ใหญ่ อยากให้คนรู้ว่านี่คือเจสซี่ นี่คือ core identity ของหนู หนูคิดว่าเวทีนี้จะเปิดเปิดประตูให้หนูทำสิ่งที่หนูอยากทำได้ ไอ้ที่เป็น Miss Universe มันไม่มี factor ที่คุณต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้นคุณจะได้ Miss Universe หนูคิดว่ามันเกี่ยวกับคนคนนั้นจริงๆ ว่าองค์กรปีนั้นต้องการอะไร และถ้าคนนั้น shine ออกมา มีทัศนคติที่ดี มีการมองโลกที่ดี และทุกอย่างโดยรวมมันใช่ มันจะใช่เอง ดังนั้น ถ้าหนูพยายามเป็นทุกอย่างที่นางงามที่ผ่านมาเป็น หนูจะเสียความเป็นเจสซี่ที่ที่หนูเพิ่งกลับมามีความมั่นใจในตัวหนู มันก็มีหลายเรื่องหลายอย่างที่ในชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ perfect มาตลอด แล้วมันก็จะมีปมของแต่ละคนด้วย ดังนั้นหนูอยากให้ทุกคนมองว่าการเป็น Miss Universe ไม่ใช่ผู้หญิงที่ perfect ที่ไม่เคยผิดพลาดมาก่อน มันคือผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น และอยากทำความดีเพื่อสังคม แล้วก็พัฒนาตัวเองไปในทุกๆวัน หนูเชื่อว่า Miss Universe เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญ แต่ก็กล้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ดังนั้นอยากมองว่าหนูก็อาจจะผิดพลาดมาบ้าง แล้วก็ยังจะทำยังจะผิดพลาดไปเรื่อยๆในชีวิตคนเรา มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงที่ทุกอย่างที่เราทำมันเป็นอะไรที่ถูกต้องเสมอ แต่ถ้าเราสามารถยอมรับความผิดพลาดนั้นได้ เปลี่ยนเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อตัวเองและสังคม มี mindset ที่ positive หนูเชื่อว่าอันนี้คือผู้หญิงที่ Miss Universe ต้องการค่ะ
อ่ะยังไงก็ต้องรอติดตามมาต่อไปค่ะว่าเส้นทางนางงามของสาวเจสซี่เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะยังไงก็ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวกันเยอะๆด้วยนะคะและถ้ามีเรื่องราวของเจสซี่ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ